มาเฟียเย็นชาที่แปลว่าสามีคลั่งรัก เขียนโดยอิสระแอนชน
นิยายเรื่องนี้เหมาะกับผู้อ่านที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน
ตอนที่สามที่ระบาย หลังจากมีคนยกอาหารเช้ามาให้ผมกับน้องที่ห้อง ลูก้าตื่นเต้นกับขนมปังปิ้งและไส้กรอกมาก เจ้าตัวเล็กกินไปพูดพร่ำเอ่ยคำชมคนที่เอาอาหารมาให้ไม่มีหยุด ขนาดกินจนอิ่มพุงโตแล้ว ยังขอเก็บไส้กรอกส่วนที่เหลือใส่แก้วน้ำเอาไว้ตรงหัวเตียง คงอยากเก็บเอาไว้กินอีกนั่นแหละ การเข้ามาอยู่ที่นี่ ผมไม่มั่นใจในสถานะของตัวเองและน้องชายเท่าไหร่นัก เพราะการใช้ชีวิตไม่ต่างจากนักโทษ เราถูกจำกัดให้อยู่แต่ภายในห้องพักสี่เหลี่ยมชั้นใต้ดิน เมื่อถึงเวลากินจะมีคนมาเคาะห้องเพื่อเอาอาหารมาให้ ตอนบ่ายผู้ชายที่ผลักผมตกน้ำเดินมาบอกว่าอนุญาตให้ผมพาน้องออกไปเดินเล่นข้างนอกได้ แม้คำว่าข้างนอกนั้น มันจะเป็นแค่การที่เราสองคนได้ออกมานั่งเกาะขอบหน้าต่างนั่งมองท้องฟ้าจากภายในบ้านก็ตามที รุดสีเหลือง ลูก้าจิ้มนิ้วลงไปตรงขอบเก้าอี้หลุยขอบทองหรูหรา แล้วหันมายิ้มให้ผม ใช่ นี่สีเหลือง ลูก้าเก่งมากเลย สี สีแดง คนที่ถูกชมว่าเก่ง ก้มลงไปใช้นิ้วจิ้มลงบนพรมปูพื้นทางเดิน จากนั้นเราสองคนพี่น้องก็นอนกองกันอยู่บนพื้นห้องโถงใหญ่ แล้วใช้สิ่งต่างๆรอบตัวในการสอนให้น้องชายได้เรียนรู้ พวกนายทำอะไรกัน เจ้าของรองเท้าคู่ใหญ่ ซึ่งเดินมาหยุดอยู่ตรงปลายจมูกเราเอ่ยถาม เออ รุดกลัว ลูก้ากระโดดขึ้นมาขี่คอผม เมื่อเห็นเจ้าสิงโตขาวที่ชื่อเอราเดินตามมาติดๆ คนนั้นบอกให้เราออกมาจากห้องได้ วิกเตอร์ เสียงแข็งเรียกชื่อลูกน้องที่ยืนเยื่องอยู่ถัดไป ครับคุณคาวิน นายไม่ได้บอกเขาเหรอว่าอย่ามาเกะกะขวางทางเดินของฉัน เอิ่ม เอาละ ตามฉันมา เจ้าของในตาคู่สีน้ำตาลทองหันหลังเดินหายไปทางหนึ่ง ก็จะเอี้ยวหน้าหันมาดีดนิ้วเสียงดังเปาะเรียกให้เจ้าเอร่าเดินตามไป ผมเดินจูงมือน้องชายเข้ามาภายในห้องทำงานขนาดใหญ่ ดูไปดูมาคล้ายห้องทำงานของอธิการบดีมหาวิทยาลัย ครึ่งห้องฝั่งซ้ายเป็นชั้นหนังสือมีกรอบรูปสลักประดับตกแต่งอย่างหรูหรา ส่วนครึ่งห้องฝั่งขวาเป็นตู้โชว์ปืนพกปืนยาวจัดวางไว้ในตู้กระจก ส่วนข้างหลังโต๊ะทำงานให้อารมณ์เหมือนสวนป่าซาฟารีเพราะเต็มไปด้วยต้นไม้เถาวัลย์พันกันยุ่งไปหมด จะบอกได้หรือยังว่าใครส่งนายมา ผมบอกคุณไปแล้วว่าไม่มีทั้งนั้นน่ะ ผมกับน้องเราก็แค่ แค่คนจรจัดธรรมดา นายคิดว่าคำพูดเพียงเท่านี้จะทำให้ฉันเชื่ออย่างนั้นเหรอ แล้วคุณจะให้ผมทำยังไงเล่า คุณคงไม่คิดว่าผมเป็นพวกสายลับอะไรทำนองนั้นหรอกนะ คุณก็เห็นว่าผมมากับน้อง รู้อะไรไหมลุดลัน ฉันน่ะผ่านมันมาทุกรูปแบบแล้ว ไม่ว่าคุณจะเคยผ่านอะไรมาก็ตาม ผมไม่เหมือนคนพวกนั้น ขณะที่ผมยืนถอนหายใจให้กับความอึดอัด เพราะถูกพ่อมาเฟียหน้านิ่งสงสัย แม่บ้านสองคนเดินเข้ามาพร้อมตะกร้ากับกล่องลังใบใหญ่ นำมันมาวางไว้บนโต๊ะทำงานด้านหน้าผม เสื้อผ้าพวกนั้นเป็นของพวกสายลับที่พยายามแฝงตัวเข้ามาในบ้านฉัน แต่มันตายหมดแล้ว นายเอาไปใส่ได้ ส่วนเสื้อผ้าเด็กในลังนั่น บางส่วนก็เป็นเสื้อผ้าเก่าๆของน้องชายฉัน มันอยู่ในห้องเก็บของนานแล้ว ท่อนขายาวกับรองเท้าคู่ใหญ่ ถูกตวัดขึ้นมาวางพาดบนโต๊ะ ปลายรองเท้าบูทติดมาเตะลงบนกล่องลังเสียงดังปุบปุ ลูก้าที่ยืนอยู่ด้านล่าง พยายามกระโดดยืดคอเหมือนอยากเห็นสิ่งที่อยู่ด้านบน คุณให้ผมเหรอ ฉันทุเรศตา มันน่ารำคาญ เห็นแล้วฉันหงุดหงิด ลุด
อะไรอ่ะ
เท้าเปลือยเล็กๆ พยายามกระโดดเขย่งยื่นมือขึ้นมา ผมจึงก้มลงไปอุ้มน้อง แล้วดึงกล่องนั่นมา ค่อยๆเปิดออก เห็นว่าด้านในเป็นเสื้อผ้าเด็ก ซึ่งห่อซีลเก็บรักษาเอาไว้อย่างดี
เสื้อลูก้าเหรอ
ขอบคุณครับ ลูก้า ขอบคุณคุณคาวินสิ
ขอบคุณคุณคาวิน
ผมกับลูก้าช่วยกันขนเสื้อผ้าคนตายกลับลงมายังห้องใต้ดิน แล้วรีบอาบน้ำเปลี่ยนใส่เสื้อผ้ากันใหม่ นอกจากนั้นผมยังได้รับข้าวของเครื่องใช้จำเป็นอีกหลายอย่าง ทั้งขวดน้ำ ขวดนม รองเท้าทั้งของเด็กของผู้ใหญ่ ซึ่งดูยังไงมันก็เป็นของที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว ต่อให้มันเคยเป็นของคนตาย แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมสักนิด ผู้ช่วยคนสนิทของคุณคาวินเดินมาบอกกับผมหลังจากเจ้าตัวเล็กกินนมอิ่มและผล็อยหลับไปแล้ว ผมเดินกลับเข้ามาภายในห้องทำงานนั้นอีกครั้ง พยายามข่มความกลัว ทำตัวให้ชินกับสัตว์เลี้ยงข้างกายมาเฟียเจ้าของบ้าน เอราแทบไม่เคยออกห่างจากคุณคาวินไปไกลเลย มาเฟียรัสเซียนั่งอยู่บนเก้าอี้นวม โดยสวมไว้เพียงเสื้อคลุมนอนสีดำสนิทตัวเดียวเท่านั้น คุณมีอะไรอย่างนั้นเหรอครับ ลินเล่าให้หน่อยสิ คุณคาวินเอนหลังลงไปนอนแผ่พิงพนักเก้าอี้ จากนั้นค่อยๆหมุนมันหันกลับไปยังวิวสวนสัตว์ซาฟารีด้านหลัง ที่เห็นเป็นเพียงเงากิ่งไม้ใบไม้รางๆในความมืด ผมเดินไปหยิบขวดวิสกี้ยี่ห้อดัง ซึ่งถือเป็นเหล้าชั้นหนึ่งขึ้นชื่อของรัสเซีย จากนั้นรินมาใส่แก้วนำไปส่งให้เจ้าของคิ้วย่น ตกลงว่าคุณจะให้เราสองพี่น้องอยู่ที่นี่ต่อไปใช่ไหมครับ ผมหมายถึงคุณจะไม่ยิงเราทิ้ง ผมก้มลงมองเสื้อยืดตัวหลวมที่สวมอยู่ แม้ในใจจะยังหวั่นๆ เพราะกิตติศัพท์ความเลือดเย็นของคาวินเมมเบนั้นก็ฉ่อนไปทั่วรัสเซีย จนกว่าฉันจะพิสูจน์ได้ว่านายไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับพวกมาซัก อะไรนะ เหมือนมีน้ำเย็นมาราดลงบนหัวของผม กระดูกสันหลังเหมือนถูกนำไปแช่ของฟริซ พวกมาซักอย่างนั้นเหรอ ทำไมล่ะ ผมลอบกลืนน้ำลายลงคอ เมื่ออีกฝ่ายพูดชื่ออดีตของกลุ่มมาเฟียที่ครอบครัวของผมเคยภักดี นายรู้จักชื่อนี้ไหม เออ ครับ รู้ เคยได้ยิน ผมพยักหน้าแล้วยื่นแก้วเหล้าไปใส่มือใหญ่ ฉันเกลียดพวกมัน หงุดหงิด รำคาญใจทุกทีที่ได้ยินชื่อ ทำไมเหรอ พวกเขาทำอะไรให้คุณรำคาญ ฉันไม่ชอบพวกกินบนเรือน ขี้รดบนหลังคา เกลียดพวกที่ไม่ยอมรับตัวเองว่ากระจอก มันน่ารำคาญ แล้วมันก็ทำให้ฉันอารมณ์เสีย แสดงว่าวันนี้คุณเจอพวกมันมาอย่างนั้นเหรอ ผมแอบชำเลืองมองสันกรามข้างหนึ่ง ซึ่งถูกขบจนกล้ามเนื้อส่วนใบหน้าหล่อนั้นแข็งเกร็ง ถอดเสื้อผ้าของนายออก ฮะ อะไรนะครับ ผมก้าวเท้าถอยหลังห่างจากคนขี้หงุดหงิดออกมาสามสี่ก้าวทันที ฉันอยากรู้ว่านายซ่อนมันเอาไว้ไหน เก้าอี้ตัวใหญ่หันกลับมาทางผม สายตาคมเหมือนสิงโตเจ้าป่า พุ่งมองมายังผม อากาศในห้องนี้เหมือนมันกำลังลดลงอีกหลายองศา เพราะแขนขาของผมสั่นเกร็งไปหมด คุณหมายความว่ายังไง ถ้านายเป็นสายลับ ฉันขอแนะนำว่าให้รีบเปิดเผยตัวเองซะ ผมเปล่านะ ถ้าอย่างนั้นก็ถอดสิ คิ้วยกยักขึ้นสูง วิสกี้สีน้ำตาลอ่อนถูกยกขึ้นจิบอย่างช้าๆ คือ ฉันบอกให้ถอด เสียงเฉียบดังขึ้นมา เพราะปืนกระบอกหนึ่งถูกเอามาวางลงบนโต๊ะ เจ้าสิงโตขนสีขาวคำรามดังโห่จนผมสะดุ้ง ก็จะรีบดึงชายเสื้อยืดถลกถอดออกจากตัว กางเกง กางเกงในถอดให้หมด ผมชำเลืองหางตามองปืนสั้นบนโต๊ะ ก่อนจะหันไปสบตากับเจ้าเอราที่ค่อยๆลุกขึ้นเดินเข้ามาใกล้ รู้โดยสัญชาตญาณว่าคุณคาวินไม่ได้พูดเล่น เสื้อผ้าทุกชิ้นถูกผมถอดออก แล้วนำมันลงไปวางลงบนเก้าอี้ตัวที่อยู่ใกล้ๆ ใช้ฝ่ามือข้างหนึ่งเลื่อนมาปกปิดอวัยวะน่าอาย สายตาเสหันมองมันไปทางอื่น มาเฟียในตาดูขยับลุกขึ้นยืน ก็จะเดินมาหาผมอย่างช้าๆ ฝ่ามือร้อนวางลงมาบนบ่าของผม อ๋อ คุณจะทำอะไรอ่ะ มือหยาบบีบหัวไหล่จับผมกดลงไปจนใบหน้าชิดติดกับโต๊ะเรียบ ทางขาออก อะไรนะ เร็ว อย่าให้ฉันต้องโมโห ปัก เท้าใหญ่เตะอัดลงไปบนปลีน่อง ท้ายทอยถูกมือใหญ่จับกดจนกระดูกขากรรไกรผมเบียดเสียดสีไปบนไม้เนื้อแข็งแสบร้อน เจ็บแสบแต่ไม่กล้าอ้าปากร้องออกมา เพราะผมเดาไม่ถูกจริงๆว่าคุณคาวินต้องการอะไรกันแน่ เอออาคุณคาวิน อย่านะ อะไรบางอย่างแข็งๆแทงทะลุมันทั้งสากทั้งแสบทั้งแข็ง แล้วทำให้ผมอึดอัด แผ่นหลังพยายามฝืนยืดตัวกลับขึ้นไปยืนอย่างเดิมหากแต่ทำไม่ได้เพราะถูกคนใจร้ายใช้ท่อนแขนใหญ่ทาบข้อศอกลงไปกดให้ผมนอนจมกลับลงไปบนโต๊ะอย่างเดิม เจ้าเอร่ากระโจนพรวดขึ้นมาตะปบอุ้งเท้าข้างหนึ่งเฉียดหูผมไปนิดเดียวเท่านั้น คุณจะทำอะไรอ่ะปล่อยผมนะ มือสองข้างกำหมัดแน่นทั้งเจ็บทั้งแสบและทั้งอาย เพื่อความแน่ใจไงว่านายไม่ได้แอบซ่อนอะไรเอาไว้ในนี้ นิ้วยาวหยาบใหญ่ควานล้วงลึกเหมือนเขากำลังพยายามหาอะไรบางอย่าง อ้ายเจ็บ <laughs> นิ้วเดียวยังบ่นว่าเจ็บ ถ้าเจอของใหญ่กว่านี้ นายคงดิ้นตายคาหว่างขาฉัน ถ้า ถ้าค้นตัวแล้วไม่เจออะไรคุณก็ปล่อยผมสิ โทษฐานที่ทำให้ฉันหงุดหงิด ผมถูกพลิกให้หมุนกลับมาอยู่ในท่านอนหงายขาซ้ายกับขาขวาถูกผลักจับให้มันแยกห่างออกจากกันส่วนช่องว่างตรงกลางนั้นคนที่เจ้าของร่างหนาขยับมายืนห่างขาแล้วสะบัดเสื้อคลุมดำทิ้งไปอีกทาง คุณคาวินคุณจะทำอะไรครับ เวลาที่ฉันอารมณ์เสีย ฉันต้องหาที่ระบาย เออแต่ว่าผม ถ้านายกับลูก้าอยากอยู่ที่นี่ ฉันว่าหน้าที่นี้เหมาะกับนายนะ หมายความว่ายังไง นายไม่มีที่ให้ไป แล้วตอนนี้ฉันก็กำลังอยากหาที่ระบายอยู่ มือหนึ่งจับขาของผมยกขึ้นสูง คุคุณคาวิน ไม่ต้องห่วง ฉันเป็นคนขี้เบื่อนะอย่างนายไม่ใช่สเปคฉัน สำหรับตอนนี้ก็จบไปแล้วนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับเออแล้วก็อย่าลืมกด Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจอีกขั้นด้วยนะครับขอบคุณครับ yeah.
ให้เสียงภาษาไทยโดย Chicken Voice Studio